อะไรก็ได้เล่นยังไงก็ได้เล่นเล่นไปเถอะ
เดี๋ยวเอาทาเคดะไปเดี๋ยวไปทำ quest
อะไรก็ได้
เราแค่
ซับสองคนมันจะดูเยอะไป
โอ้มีไอ้เว่ยแบกอยู่ไม่ต้องกลัวหรอก
เออซับสองไปแล้วนะ
เออจะปะ
กูแบกเหี้ยอะไรล่ะ
สุดยอดเลยสุดยอด
ซับ10เลย
เออ
อาจจะเป็นซับสอง
สับ10สับ 20สับน้ำตา
ซับ ซับซีโร่ก็ได้ซับซีโร่
เออ
ซับน้ำตา
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปปุ๊บกูแตกให้เลย
ไม่น่าแตก
ตรงนี้ปะล่ะ
ที่เหลือที่เหลือก็ฝากด้วย
ง่ายนะ ไม่น่าแตกง่ายนะ <laughs> มึงเห็นพวกกูสองคนแล้ว
ไม่เห็นนี่
เอา buff โล่มากับเพิ่มเลือด
เออเอา original มา
เออ ตัวกูไม่ใช่ damage นะ
อ้าวไม่เป็นไรเออไปยืนด้านหน้านะ
นั่นแหละไปยืนด้านหน้าให้หน่อย <laughs>
ตอนเดี๋ยวตอนก่อนกด ulti อ่ะเราต้องนัดกันกดนะอย่าไปกดพร้อมกันนะ
โอเค ของปอน ulti มันเพิ่มโล่เพิ่มเกราะ
ulti พี่ขั้นแรกอ่ะพี่ไม่รู้เพิ่มอะไรบ้างอ่ะ
ของ อ๋อขั้นแรกคือเพิ่มเลือดอย่างเดียวเพิ่มเลือดจำนวนมาก
พี่ไม่ได้อ่านอ่ะเอาจริงๆไหมตัวเนี้ยพี่มาเล่นแบบพี่ดูไอ้นะคลิปที่ปอนส่งมาให้น้องแพตตี้สอนเล่นอะ แล้วพี่ดูแล้วพี่งงเว้ยพี่ก็เลยแบบเอออยู่
ulti ขั้นแรกมันเพิ่มเลือดให้เพื่อนแล้วก็ล้าง debuff
คืออะไรจริงไหมไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะไอคลิปที่ปอนส่งมาคือตอนดูเข้าใจ เว้ยแต่ตอน
So, are you ever going to tell me why I found you
เล่นแล้วงง
โอเค
half dead that fateful day?
เข้าใจ
เหี้ย
Curiosity has led many astray, young Kurumi.
ก็ ถ้าให้บอกง่ายคือมันจะกางอาณาเขตชำระล้างเราจะไม่ติด debuff
มันในนี่ด้วยอ่ะ
เออเอาวะ
แต่ว่ามันอยู่กับที่นะเราต้องอยู่ในวงมันไม่ตามเพื่อน
ครับ มามาที่
เมื่อกี้มีเฮ้ยคนเลยหน้ากูเลย
เอาเลยเอาเลยต่อยเลย
Enemies are here.
บวกเลยดิ
ต่อยเลยไอ้เหี้ย
เออ ต่อยแม่ง
See them coming!
มันนี่
ไอ้เหี้ยไอ้มึง เฮ้ย
มันนี่
มึงจะมามวยจีใส่กูไม่ได้โอ้
เอออะไรลูก
โอ้ อุ้ย
ลงมาต่อยกันเลยอะ
เออ
Your kindness will be
เออได้มีดแล้วได้ดาบแล้วมึงตาย
เออ โอ้โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยนินจามึงจะเอาไหมล่ะมึงมาดิลูกเตะโฮลิเคนเจอร์
เออตายคู่เป็นไงล่ะมึง
เฮ้ยเดี๋ยวมันไปเกิดใหม่หาของ
หาของหาของ
เออหาของหาของโอ้โอ้โอ้
อีกคนนึงอยู่ไหนเน็กกำลังไปกำลังไป
โอ้เฮ้ย
เย็ดลงมาก็ไม่เหลือเลยละใครเลือกตรงนี้
เออ มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว เออแต่กูตาย
Like fighting a child.
ไปมา
เออมันตาย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวขอลอง skill นี้หน่อยขอลอง
เน็กตื่น
There's no shame.
skill นี้หน่อย
เร็ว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 ตื่นตื่นตื่นสิตัวฉันเออดีมาก
ตื่น ตื่น
สมน้ำหน้าไอ้เหี้ย
แม่งไอ้ที่เกิดมาแบบอยู่ข้างๆกูเลยอะ
เย็บไม่สนิทอย่าสนมปะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยหันแบบ ไม่ได้หันจอด้วยนะคืออยู่ตรงหน้ากูเลยหัวแดง
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
คิดว่า พวกมันจะเกิดมาเอาคืนหรอปะ
ต้องกลัวไหมล่ะ
เอาเหี้ยวะ
เออ
ๆมาดิกู เนี่ยกูแบบ
เปิด
มีด อะไรวะกระบี่กระบี่กระบี่ม่วงแล้วเนี่ย
คือเราไม่มีเกราะไม่มีอาวุธเรายังห้าวเลยตอนนี้เรามีทั้งเกราะทั้งอาวุธแล้วนะ
สอง พันฟ้า
อย่าไปหยอง
โคตรโหด
เฮ้ยเน็กเปิด
เปิดอะไรอ่ะ อ๋อปืนได้ยิน
เฮ้ย
เป็นเจนเน่
ว่าเปิด โหกูซึ้งในตัวมึงวะแบบ รู้สึกแบบ
เนี่ย นานๆทีจะลงมาแล้วได้
เฮีย
เห็น
ต่อยกันเนี่ย
ก็เห็นมึงชอบ
กูอะเหรอชอบ
เออ
กูชอบตอนไหนวะ
เห็นมึงอวยนี่ปืนเป็นเจนเน่มากเลย
Let's go here.
เฮ้ยเกาะฟ้า
ปืนในเนตร
ก่อม่วง
เฮ้ยแป๊บนึงไปเอาเกาะฟ้าก่อน ทำไมทุกคนมีเกาะกันหมดแล้ว
The healing may begin.
วะ
เกาะทอง
เออทำไมทุกคนมีเกาะทองกันหมดแล้ววะ
ต้นเกม พวกมันกลับมาพร้อมเกาะทองนะ
เกาะส้ม
เกาะแดงเกาะแดงมันแค่เกาะแดง
เออ
<chuckles>
มีทุกเกาะตอนเนี้ย
เห็นนี่ไงเอาเกาะสีแดงไปทา <laughs> สีใหม่
เราก็ได้ใช้ได้นะ
ย้อมสี
อยู่แล้วเพื่อน
ปลากระบองสองท่อน
ปุ๊บ ว่ายว่าย
ตอนเข้ามานี่มันมีบทพูดพิเศษด้วยตัวคุรุมิกับทาเคดะ
หืม
อ๋อสองคนนี้มันสนิทกันไง
เอาเหรอไม่ได้ตาม story เลย
ก็ต้องสนิทแหละคนอื่นเขาไอ้นี่คนจีนหมดเลยมีตัวเนี้ย
เออวะ
มีสองตัวเนี้ยไอ้นี่ คนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไม่นับโยโต
โยโตนี่คือผ่านทางมา ฮีโร่ที่ผ่านทางมา
โยโตโดนหลุมดูด
โยโตดูดลม
ไปดูความสัมพันธ์ตัวละครโยโตมันแทบไม่คุยกับใครเลย
<laughs> โยโตดูดหลุมเหี้ยจังเลยวะ จบกัน
เฮ้ยทุกคนไปไหนหมดทำไมเหลือคนเดียวเนี่ย
เน็ก
อะไร
ทำไมไปคนละทางหรือว่า
เออทำไมทุกคนแยกกันคนละทางไม่ดีนะเว้ยอันตรายทุกคนมารวมตัวกันก่อน
แล้วเราตี้เรายิงซับสองเลยนะ
เออ
เฮ้ยข้างๆข้างๆเรามีถ้ำเปิดมีคนเจอกุญแจ
เอ้ยเอาไปล่ะไปดิไปเลยไปเลยเดินเดินเดิน
อ๋อรอดักเลยวะ
เอาไปดิไปเลยไป เจอกันแล้ว
ดักเลยดัก
แล้ว
เจอกันหน้าประตู
เออ
ใครมันห้ามมาเปิดในถิ่นของเราวะอย่าให้รู้นะ
อติพร้อมแล้วด้วย
เออถิ่นนี้ใช้มือใช้เท้า กู้มา มึงอ่านละปงมาเปิดของไม่ขอ อยู่ไหนวะประตู
อยู่ข้างล่างเพื่อน
<laughs> เอาเหรอ
Sincerest
เกาะไอ้เหวยไว้กัน
เอ้ยเชื่อมไว้ก่อน เพิ่มเลือดให้หน่อย
เชื่อมไอ้เหวยแล้วมันเชื่อมคนอื่นแทนได้เหรออ๋อได้เว้ย
Thank you.
หน
นี่ไงนี่ไง
ี
ขอบคุณครับ
มาละมาละ
ไปไปไป
ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมาเดี๋ยวเชื่อมเวยก่อนให้เวยเปิด
เออเชื่อสองสาย
พี่ไบร์ท
สองสาย
<chuckles>
พี่ไบร์ท
ไปไปเดินไปเดินไป
อะใครเรียกวะ
พี่ไบร์ทว่างเปล่าพี่ไบร์ทว่างเปล่า
ว่า ว่า
มาแล้ว
เออไปเลย
ว่างไหมว่างไหม
เอือ
ว่าอะไรแล้วมีอะไรล่ะ
โอ้ยผมว้ามาโดน
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
เนกิกันเต้
โอ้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 
ใช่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 
ในดีกันเต้
เฮ้ยปอนปอนกดตีเลย
พี่อยาก
เปิดมันเปิด
กดแล้วกดแล้วเฮ้ยมัน
ช่วยตี
ติ
แปลงร่าง
ถึงเน็ก
เฮ้ยเน็กโดนตามเน็กโดนตาม
อ้าวเหรอ
ฮะ
ถึงเนกิแล้วเหรอวะ
โอ้ย มึงกล้าตามกูเหรอ
ยากิกันเต้อะพี่ไอ้
เอาดิ
มันหนาๆอะพี่
บัฟแล้วบัฟแล้ว
ไม่เล่นไปถึงนู่นแล้วเหรอ
ไม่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 ผมนี่
โอ้ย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 
มาเอาของเก่าเพิ่ม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
เจ็ดเอาค้อนในนี้
มันแรงซะเหลือเกิน
ขาดหางสองหาง
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เล็กที่สองหาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอบอลตีแป๊บเดียวละ
โอ้ยเหี้ยกูตายไอ้เหี้ย
โอเค
โอ้ยไม่งไอ้เหี้ยโดนเติร์ด้
โอ ย
เออกูก็ว่าอยู่
โอ้ยโดนสตันหือ
แปลเป็นวิญญาณเลยแปลเป็นวิญญาณเลย
อ๋อไม่ได้โดนเติร์ดนี่หว่าไม่งไอ้นี่เพื่อนคนที่สามมา
โหคนที่สามเหรออิมแพคมันเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ใช่ คนที่สาม คนที่สามมันน่าจะไอ้นี่น่าจะอยู่ในถ้ำอ่ะ
น่าจะเล่นเป็นด้วย
แล้วมันวิ่งมา
แม่งเอ่ย
เราน่าจะไม่มี damage นะตี้เราเนี่ย
อืม
เฮ้ย
ไม่มีบอกแล้วไม่มีไม่ใช่ damage
เมื่อกี้ก็เกือบชนะแล้วไง
เอาตัวนี้มาทำ quest ไม่ได้เล่น
I'm back.
damage
Better and better.
ต่อเลยเหรอไปดิวิ่งมาหามันเลย
เอาไปดิไปดิ
เปิดเลย
คืนเอาคืนกอดเทาๆเนี่ยไป
เออ
อืมเปิด
ไปเลย
มันอยู่ไหนนะ
ทางไหนยังไม่รู้เลย
นู้น
มา เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอาเลยเราเปรี้ยวจังวะ
ไม่เปรี้ยวไม่ใช่เราอ่ะ
ปกติไม่ค่อยอาบน้ำอยู่ด้วยไง
นั่นเดี๋ยวดิ หอมหอมเลย
กลุ่น
อืม
ไปไหนแล้วฮะ
อิโมจิ
ไปไหนแล้ววะ
เอาที่เรามันแบบมันห้าวอยู่เลยนะ
<laughs> เราไปทวงเกาะเราไง
เอ้ยเหี้ยมันเหลือกรอบฟ้าไว้ให้
โหยพวกนี้
ไปไหนแล้ววะ
เราน่าจะลากมันเข้าไปตรงห้ามมันติดตรงนั้นนะ
เออจริง
ลืม ขอกระบองคู่นะครับ อ้าว
เอากระบอกคู่หายหมดเลย
อ้าว
เอาหยกก็ไปโอ้ my god
What the fuck
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยมีเรื่องเดี๋ยว
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ไง
เฮ้ย
ไปเลยบวกเลยบวกเลยบวกเลย
อืมอืม
โอ้โหโอ้โห
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยเอ้ากูโดนอะไรวะเนี่ย
The healing.
ว้าว
Ooh, that was a close one. Lesson learned.
อืมเออโอ้ย
Come to me and be healed.
โอ้ยอย่าไปไหนอยู่กับเราก่อน
The healing may begin.
ฆ่ามัน ฆ่ามัน
โอ้โอ้ โอ้
ฆ่ามัน
โอ้
โอ้
ตัว
โอ้
ฆ่ามัน
มึงจะสู้กับฉันใช่ไหม เฮ้ยเว้ย
เฮ้ยมาร์คเว้ยแล้วกระโดดเข้าไปช่วยกันซีซี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กันซีซี
กันซีซีไม่มีโดนใบโอ้โห
เออไม่มี
ไอ้เหี้ยมันใบไอ้
อ่า
โอ้โห กระโดดเข้าไปแล้วโดนใบ ไม่ work ว่ะ
จะต้องกดก่อนมันใช้อะ แล้วถึงจะไม่โดน
ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่ามันจะใบ้หรือเปล่า เมื่อกี้ ผ่าน